ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพีรยุทธ เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา มอบหมายให้ นายชานนท์ วงศ์อินทร์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ติดตามการส่งน้ำและวางแผนการบริหารจัดการน้ำ เพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูฝนข้าวนาปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตพื้นที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สอง บริเวณบ้านโชคชัย หมู่ที่สาม ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เพื่อประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา ในการนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา ได้สร้างความเข้าใจ ขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำชลประทาน ตามรอบเวรการส่งน้ำของเขื่อนกิ่วลม เขื่อนกิ่วคอหมาอย่างเคร่งครัด และใช้น้ำชลประทานอย่างประหยัด อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความเสียหายต่อผลผลิต และลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งต่อไป